สวัสดีครับกลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะวันนี้ก็มาเจอกับผมมาเจอรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับหล่อๆสวยๆดุดันแบบนี้นะครับ หนีไม่ได้นะฮะกับเจ้าตัว All New X Series เลยนะครับตัวนี้จะเป็นตัว X Series นะครับ 1.9 Speed L นะครับเป็นตัว Space Cab นะครับตัวเตี้ยนะครับจัดทรงมาให้หล่อๆนะครับ ล้อยางต่างๆนะครับแล้วก็ได้เป็นรถตัวรุ่นพิเศษด้วยปี 23 ไมล์20,000กว่าโลนะครับ ค่าตัวนะฮะป้ายแดงอยู่ประมาณ 700,000 กว่าบาทนะครับตอนนี้ผมขายเพียง 549,000 บาทเท่านั้นเองนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับคันนี้ผ่อนได้ถึง7ปีนะครับผ่อนก็จะอยู่ประมาณหมื่นนิดๆนะครับใครที่สนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับเป็นตัว All New โฉมปัจจุบันเลยด้วยนะครับสวยมากนะฮะสวยมากขับดีมากเกียร์ธรรมดาแล้วก็ได้เป็นจอ Android แล้วนะครับนะมีกล้องถอยหลังต่างมาให้นะครับก่อนที่จะไปดูรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อย นะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูเลยตามมาครับผม มาครับเพื่อนๆนะครับอย่างที่บอกต้นคลิปนะคันนี้หล่อจัดเลยนะบอกให้หล่อจัดนะครับป้ายทะเบียนนะครับ นะเลข3ตัวด้วย960นะครับ นี่เลยสวยๆปี23นะ คือทรงมันได้คันนี้นะครับผมชอบมากนะลายล้อด้วยสีด้วยลายยางต่างๆสวยๆ 549,000 ไมล์20,000นะตัว All New ด้วยเป็นตัว Speed L นะครับ Minor Change โฉมล่าสุดแล้วนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้ นะฮะ นี่เลยกระจังหน้าจะเป็นสีดำ piano black ตัดกับตัวสีแดงตัวโลโก้ Isuzu ก็จะเป็นสีแดงเหมือนกันนะครับมีสเกิร์ตมาให้นะครับมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะครับแล้วก็สเกิร์ตเนี่ยจะเป็นลาย Kevlar นะลาย Kevlar ตัดกับตัวสติ๊กเกอร์แดงนะฮะสะท้อนแสง นี่เลยนะครับตัวรถการันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับวัยรุ่นท่านไหนที่สนใจนะฮะเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเลยนะครับเพียงพี่นะครับโทรหาผมนะครับเรื่องของการจัดไฟแนนซ์เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับพี่เตรียมเอกสารให้ครบนะฮะเดี๋ยวผมเตรียมนะครับเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงบ้านเลยนะครับ ยางเนี่ยลายซิ่งเลยนะ ยางลายซิ่งเลยนะครับไซส์255 50 R18 ล้อแม็กขอบ18นะเต็มซุ้มเลย นะครับเต็มซุ้มเลยมันดูหล่อนะครับเป็นยางคินโตะนะครับปี 2000 น่าจะเป็นปี 2024 เลยนะ ตัวนี้นะครับ นะครับล้อแม็กสีสวยนะครับ นะเป็นตัว W Work นะครับ นี่นะฮะหยอดน้ำเงินนะครับ แล้วก็ตัวฝาครอบตรงนี้จะเป็นของเลนะครับ ดิสเบรกนะครับโลโก้ X จะเป็นโลโก้ X ตัวใหม่เลยนะฮะโลโก้ X Series นะครับ กระจก สีดำ Piano Black ตัดกับตัวหูช้างที่เป็นสีดำด้าน แล้วก็มีไฟเลี้ยวที่เป็น LED นะครับเบ้าเปิดก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ นะครับผมนี่แบบนี้ สวยจัดนะฮะทรงมันดีอ่ะนะมันด้วยรถมันเตี้ยแล้วพอมันใส่สเกิร์ตรอบคันเนี่ยมันสวยมาก แล้วก็ภายในนะครับ จะเป็นสีดำนะฮะ ดำตัดแดงนะครับเป็นสีของ X Series นะครับผมนะเป็นเบาะผ้านะฮะเบาะผ้าแบบ สปอร์ตสปอร์ตเลย นะครับแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นหุ้มหนังสีดำเดินด้ายแดงนะครับ ตัวน็อตเนิร์ดต่างๆเดิมๆนะครับ ติดจอนะครับ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ จอ Android นะครับ ผมจะบอกได้เลยว่านะครับ ราคานี้นะครับ ส่วนลดพิเศษแล้วนะครับ หน้าร้านอยู่ที่ 565,000 นะครับ แต่ถ้าใครที่มาจากคลิปนี้นะครับ เพียงนะครับ 549,000 เท่านั้นเองนะครับ ลดไปเกือบ 20,000 นะครับผม เครดิตดีฟรีดาวน์นะ ดีฟรีดาวน์ดูซุ้มหลัง เท่อะนะฮะเท่มาก รถบางๆนะครับ ไฟท้ายนะครับ แบบนี้เลย LED นะครับ โลโก้ด้านหลังอยู่ครบ สติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ กล้องถอยหลังติดมาให้เรียบร้อย มี liner หล่อๆเลยนะครับ เนี่ยเอาไปขับต่างจังหวัดนะ ผมบอกได้เลยว่าหล่อมาก นะ เข้าไปนะมหาลัยมีสาวเหลียวมองนะครับ ถึงแม้จะขับกระบะ All New ก็ช่างเหอะนะครับ นะ สวยๆกุญแจรีโมท นะกุญแจรีโมท นี่นะครับ พวงมาลัยต่างๆสวยๆเลยนะครับ นี่นะฮะ นี่ท่อต่างๆเดิมๆนะฮะ ท่อต่างเดิมๆนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันหน่อย นะฮะ ห้องเครื่องเดิมๆนะรถไม่มีการ remap ไม่มีอะไรต่างๆนะครับ คือนะครับเดิมๆเลยนะครับ ของเราไม่ได้ขายรถพวกลุง remap ต่างๆนะครับ นี่เลย นะครับ แก้มเดิมๆนะฮะคานหน้าต่างๆเดิมๆนะครับแผ่นเพจนะครับนะถ้าแผ่นเพจที่เป็นหมุดดำแบบนี้คือแท้จากโรงงาน ถ้าเป็นสีอื่นนะครับ นะการันตีได้เลยว่านะครับ เขาติดแผ่นเพจใหม่นะครับ นี่นะฮะก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ใครที่กำลังหา นะครับ All New D-Max X Series ตัวเตี้ยตัวแคปนะ ลองดูคันนี้นะครับเป็นเผื่อเป็นตัวเลือกนะครับ 549,000 ผ่อนหมื่นกว่าบาทนะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันก่อนจะกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผมมะยูสคาร์นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ